อ่าเป็นไงอาการทางจิตของท่าน
ครับ ก็ นั่งสมาธิ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วครับตั้งแต่ที่ที่หยุดนั่งไปนาน ครับ ก็นั่งนั่งได้วันละหนึ่งชั่วโมงครับ
อืมสาธุ
ระหว่างระหว่างวันก็ตั้งใจดับผัสสะก็ดับได้ได้เกือบต่อเนื่องกันตอนต่อทั้งวันครับ
อืมสาธุ แล้วอาการทางจิตเป็นยังไงอ่าตั้งแต่กราบพระองค์แล้วเป็นไง
ก็ระหว่างตอนที่เริ่มนั่งสมาธิก็ดับผัสสะไปตลอดเลยครับดับต่อเนื่อง ครับ ดับไปก็ มีฟุ้งบ้างนิดหน่อยก็ดับผัสสะอย่างเดียวดับแล้วก็นิวรณ์ห้าแผ่เมตตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่าน ฟุ้งฟุ้งซ่านต้องต้องลง ขึ้นเขาลงเขา
ครับนิวรณ์ห้าครับ
อ่าแล้วก็นิวรณ์ห้าแล้วก็แผ่เมตตาเนาะ
และแผ่เมตตาครับ ก็ทำแบบนี้หลายๆครั้งเลยครับเวลาที่มีอาการฟุ้งทำครับ
อ่า อ่าสาธุถูกต้องครับขั้นตอนนี้
ครับ
อ่าแล้วต่อไป
แล้วก็ พอเริ่มแผ่เมตตาไปได้สักสี่ห้ารอบ ก็นิ่งนิ่งเลยครับนิ่งแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นในสมาธิ แต่ ก็เลยเดินสายปฏิจจสมุปบาทครับ ระหว่างที่เดินสายก็มีอาการขนลุก ครับ
มีขนลุก อ่าแล้วเห็นวิญญาณเคลื่อนไหมเห็นวิญญาณเคลื่อนไหม
ครับ ลุกตั้งแต่ นิ่งครับอาจารย์นิ่งเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่เคลื่อนครับไม่มีการส่งออกไม่มีการฟุ้งทำ
อ่าเป็นฌานฤาษีที่นิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับเป็นฌานฤาษี
อ่าแล้วทำยังไงต่อครับ
แล้วคนจากที่ผมดับที่ผมดับผัสสะก็ ก็เริ่มเหมือนปากเริ่มแบบแข็งๆอ่ะจากที่ดับได้เร็วๆก็เริ่มแบบช้า แต่ก็ดันผมก็ดันสู้ก็ดับดับดับเพราะนั่นก็เหมือนว่าเริ่มมีกำลังขึ้นมานิดนึง
อืม
ครับ
อ่าแล้วตอนที่ดับอากาศแล้วปากแข็งๆแล้วเริ่มช้าทำยังไงต่อตรงนั้น
ก็เดินสายปฏิจจสมุปบาทครับ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เริ่มมีกำลังขึ้นมาครับเริ่มมีกำลัง ก็คราวนี้จากที่ช้าก็เริ่มเร็วขึ้นมาได้ก็สู้สู้ก็เร็วขึ้นมาได้แต่ก็ทำแบบนี้อยู่หลายหลายครั้งครับเดินสายเกิดสายดับอยู่หลายครั้ง
อ่า หนักแล้วเห็นวิญญาณเคลื่อนไหม
ก็นิ่งๆครับอาจารย์ไม่มี
นิ่งๆไม่มีอะไรเลยอ่าจนกระทั่งนั่งไปอย่างนี้เรื่อยๆใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
หนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงอ่าแล้ว
ครับ
กายเป็นยังไงกายเป็นยังไง
ก็ไม่เบาเท่าไหร่ครับ
ขณะขณะที่นั่งสมาธิไม่เบาเนาะ
ไม่ไม่เบาครับแล้วก็มึนๆงงๆครับ
อ่าและ งงงอ่างงงก็คือฌานฤาษีครอบงำเราแล้วเนาะ
ครับ การฤาษี
อ่าแล้วออกจากสมาธิเป็นยังไง
ก็ตอนออกมาก็ ปวดปวดหลังนิดๆแล้วก็งงๆมึนๆนิดๆแล้วก็สักแป๊บหนึ่งก็หายเป็นปกติ
อืมสาธุตอนนี้เรามาดูขั้นตอนขั้นตอนก่อนที่ อ่าท่านท็อป จะนั่งสมาธิทำอะไรบ้าง
ก็ดับผัสสะครับ
อ่าย้อนหลังไปเนาะ อ่าดับผัสสะ
ก็ขายของขึ้นขึ้นมาก็อาบน้ำก็ดับผัสสะตลอดก่อนนั่งสมาธิครับ
อ่าใช้เวลานานเท่าไหร่ครับดับผัสสะตลอด
มีเมื่อวานที่ฟังของท่านคุณแม่วินิตที่อาจารย์ส่งมาให้ครับแล้วของพี่อ้ายก็นั้นเกือบชั่วโมงที่ฟังก็ดับผัสสะไปตลอด แล้วก็
อ่าแล้วจิตส่งออก
น้ำจนนั่งสมาธิก็ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงได้
ขณะ ขณะที่ดับผัสสะมีจิตส่งออกทำยังไงบ้าง
ดับผัสสะอย่างเดียวเลยครับไม่อะไรเลยดับรัวๆประมาณสองชั่วโมงครับ
อืมสาธุ
แต่ไม่รู้
จิตส่งออกเยอะไหมขณะที่ฟังอยู่
ที่ฟังอยู่ ฟังก็ฟังตามก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็ดับผัสสะอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าโดนแทรกเข้ามาตอนไหน
อ่าตอนที่จิตส่งออกนั่นแหละ
ครับ
อ่าจิตส่งออกแล้วเราติดตึกพอติดตึกแล้วเราไม่ได้ดับผัสสะ
ครับ
อ่าดับผัสสะไม่ทัน
แต่มี รู้อยู่ว่าว่ามีคิดส่งออกอยู่บ้างแต่ก็ดับผัสสะดับอยู่ตลอดแต่อาจจะมีช้าไปที่ว่าโดนแทรกเข้ามาในช่วงช้าหรือเปล่าครับ
อ่าใช่นะเพราะฉะนั้นการการดับตลอดนี่ก็คือดับทุกลมหายใจเข้าออก
ครับ ครับ
อ่าคือเห็นอะไรก็ดับ ได้ยินอะไรก็ดับเคลื่อนไหวก็ดับเพราะนั้นเราจะได้สภาวะของกายคตาสติ สมาธิในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะอยู่กับเราอานาปานสติก็อยู่กับเราการดับผัสสะห้าในหนึ่งบวกสองอยู่กับเราเห็นไหมการดับนวัตกรรมใหม่อยู่กับเรา
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมการดับ สภาวะที่เป็นสัมมาสังกัปปะอยู่กับเราหมด
ครับ
เพราะนั้นมานะต่างๆก็จะไม่มีสภาวะนั้น
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสภาวะที่เป็นกิเลสต่างๆที่จะเข้าแทรกเข้าไม่ได้
บางครั้ง ครับต้องรัวเลยนะ
ใช่ต้องรัวตลอดเพราะฉะนั้นถ้ามีช่องว่างเพียงนิดเดียวฌานฤาษีจะเข้าทันที
ครับ ครับ บางทีผมไม่คิดว่าผมรัวตลอดเลยนะบางทีปากคอแห้งแต่ก็มี พักบ้างแป๊บหนึ่ง
อ่าช่วงพักน่ะโดนแล้วช่วงพักถ้าเราไม่มีกำลังแล้วเราไม่ได้ดับเราก็โดนแล้ว
ช่วง ออก ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้น ถ้าเราแก้ไขตรงนั้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยนใหม่
ครับ
นะครับถ้าเราไม่สามารถใช้เสียงได้เราก็กำหนดในใจ
ครับ
ก็กำหนดในใจได้ถ้าเสียงไม่พอแล้วก็กำหนดในใจ แต่ถ้าใช้เสียงดังด้วยก็ดีจะเป็นพลานุภาพนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสภาวะที่เป็นฌานฤาษีก็สามารถเกิดก่อน เกิดก่อนในในยะนี้เกิดก่อนแล้วก่อนเกิดก่อนปุ๊บเป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์แล้วใช่เป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์แล้วแล้วพอท่านท็อปมีกำลังก็ดับผัสสะสู้กับฌานฤาษีเมื่อดับผัสสะสู้กับฌานฤาษีเนี่ย
ครับ เกิดก่อนนั่งสมาธิ ครับ
ถามว่า มันช้าไปแล้วยังนั่นคือเขาเป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์แล้วก็ยื้อแย่งสู้กันระหว่างนั้น
ครับ ครับ
แต่กำลังก็ไม่สามารถสู้ฌานฤาษีได้
ครับ
ฉะนั้นจึงจึงมีสภาวะที่ทำให้ท่านท็อป ดับผัสสะช้าลงช้าลงช้าลงช้านั่นคือฌานฤาษีกำลังเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเต็มรูปแบบ
แต่ผม แต่ผมว่าดับสมาธิผมนั่งนั่งสมาธิผมก็ดับแบบออกเสียงดังแล้วรัวเกือบตลอดเลยนะฮะ ยังโดนแทรกเข้ามาได้
ใช่เพราะนั้นต้องมีจิตตั้งมั่นอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว
เลยแบบ
นะก็นึกน้อมถึงพระองค์ตลอดเวลา
ครับ
ดับตรงนั้น
ครับ
ถ้าดับเป็นนกแก้วนกทองก็จะไม่ได้ เพราะนั้น
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่เขาแทรกเข้ามาประการที่หนึ่งคือแทรกก่อนที่จะกราบพระองค์เสียอีก
ครับ
ประการที่สองคือแทรกเข้ามาแล้วทำให้การดับผัสสะช้าลง
ครับ
นั่นคือเขาแทรกมาแล้ว
ครับมีอาการเหมือนแข็งปาก
ประการที่สาม
ออก
อ่ามีเวทนาไหม
เวทนาผม
ไม่มี
ว่าไม่ใช่ใช่เวทนาไม่ใช่
อ่าไม่มีเห็นไหมเพราะอะไรถึงไม่มีเพราะฌานฤาษีเข้ามาปุ๊บจะทำให้รู้สึกสบาย
ครับก็มีตัวเย็นๆขนลุกขนพองตัวเย็น
ซึ่งขัด อ่า อ่าขนลุกขนพองเนี่ยเป็นเป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์แล้วเป็นฌานฤาษีเต็มรูปแบบแล้วและไม่มีเวทนาเมื่อไม่มีเวทนาตรงนี้แหละ
ๆครับ ครับ
เป็นฌานฤาษีเต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเขาจะทำให้เรารู้สึกสบายสดชื่น
ครับ
นะครับ
ครับ
รู้สึกเบากายเบาจิตแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นการก๊อป
ครับ
เป็นการก๊อปปี้เกรดเอเข้ามา
ครับ
นะครับจะทำให้เรารู้สึกอืมดีนะแต่ถ้าเป็นสภาวะของพระองค์
ครับ
ฌานฤาษีไม่ได้เป็นอย่างนี้ ฌานฤาษีในส่วนของตรงเนี้ยเขาเป็นแบบนี้แต่ถ้าดับปิติแบบพระองค์ไม่ใช่แบบนี้
ผม แต่ผมพอจะแยกออกจากที่ผมเคยได้ได้สมาธิมา กับพระองค์กับ กับที่เป็นสมาธิของชาฤาษี เพราะสมาธิแบบของพระองค์ไม่ใช่แบบนี้เลยครับ
ถูกต้อง
ที่ผมครับ
เพราะนั้นถ้าสมาธิแบบพระองค์ในฌานที่สามเนี่ยต้องสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย
ครับ
ละสุขละทุกข์ ละอภิชฌาและโทมนัสเพราะฉะนั้นในความสุขในความทุกข์ตรงนั้นเขาจะไม่สนใจเลย
ครับ
ในราคะโทสะโมหะจะไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ
นะเขาจะเต็มรอบแห่งการเจริญในเวทนาสามเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่สภาวะที่สมบูรณ์จริงๆแล้วก็เสวยสุขที่นามกายเพราะฉะนั้นการเสวยสุขที่นามกายจะทำให้กายเบาจิตเบา
ครับ
ไม่ใช่ว่า
อันนี้ไม่
กายยังหนัก
ไม่เบาเลย
เออกายยังหนักอยู่เลยมันมันไม่ใช่อะไรเห็นไหมและจิต
ครับ ครับ
จิตเขาต้องโล่งโปร่งสบายเพราะฉะนั้นสมองก็จะโล่งโปร่งสบายไปด้วยเวลาเราอยู่ในสมาธิเราก็เบาสบายเย็น ใช่ไหม
ครับ
สภาวะเย็นไปทั้งสภาวะเลยทั้งกายเราเลยพอออกจากสมาธิเราก็จะมีสภาวะเช่นนี้เช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับอยู่จากตรงนี้แล้วก็ดับประสาทอยู่ตรงนี้ตลอดเพราะฉะนั้นนี่คือฌานฤาษีเข้ามาครอบงำเราแล้วเข้ามาสั่งการเหตุที่เรียกว่าสัตว์เต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ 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 ครับ
นะครับก็กลับไปแก้ไขใหม่กลับไปแก้ไขทีนี้เมื่อกลับไปแก้ไขใหม่ก็ต้องกลับไปดูว่า
ครับ
ท่านทำอะไร ผิดพลาดในด้านของการขึ้นทำใหม่หรือไม่
ครับ
ต้องดูตรงนี้ด้วย กราบพระถูกต้องไหม
ครับ
อาราธนาศีลห้าถูกต้องไหม
ครับ
ใช่ไหม อาราธนากุศลกรรมบถสิบถูกต้องไหม
ผมอาจารย์ครับขอขออนุญาตนะครับ ผมก็อาราธนาศีลห้าแล้วก็ใช้กุศลกรรมบถสิบแบบอธิบายตามธรรมครับ
แบบแบบอะไรนะครับ
อธิบายตามธรรมครับ
อธิบายตามธรรมะถูกต้องนะครับก็คือข้อมูลที่ให้ไปล่าสุดนะถูกต้องหมดแล้ว
ครับตามนั้นเลยครับ
การขึ้นธรรมอ่าการขึ้นธรรมของพระสกทาคามี ใช่ไหมในระดับพระสกทาคามีมรรค ก้มลงกราบพระองค์ใช่ไหมสามครั้งด้วยความศรัทธาไม่หวั่นไหว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งนะโมสามจบอาราธนาศีลห้า
ก็ ครับ
อาราธนากุศลกรรมบถสิบแล้วก็เจริญเมตตาเจโตวิมุตติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี้ไม่ใช่ คือต้องท่องให้เต็มระบบตรงนี้ ตามที่ให้ข้อมูลไปแล้วก็
ครับ ครับ
โยนิโสน้อมเข้ามาใช่ไหมครับใส่ตนแล้วก็กำหนดถึงพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ
ครับ
ได้ทำอย่างนี้หรือเปล่าครับ
รู้สึกว่าจะไม่ได้กำหนดพระสูตรที่สัมมาสมาธิประกอบด้วยองค์ห้า
อ่าต้อง ต้องเปิดเลยถ้าเราจำไม่ได้ต้องเปิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าขั้นตอนตรงนี้เราผิดเราก็ถูกแทรกตลอดแทรกตลอดแทรกตลอดแล้วอริยมรรคของพระองค์ก็จะไม่สว่างเพราะมัวหมองแล้วขั้นตอนผิด แล้วก็กำหนดจิตถึงพระองค์ ข้าพเจ้า ชื่ออะไรว่าไป
ครับ
นะพระสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนะนี่คือการกำหนดถึงพระองค์ เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด
ครับ
บอกทางแก่คนหลงทาง
ทำตามที่อาจารย์
นะครับลืมไม่ได้เลยนะหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่า
ครับ ครับ ผมก็ลืมตาอ่านครับอันนี้ลืมตาอ่านเลย
ผู้มีจักษุจักเห็นรูป ลืมตาอ่านได้ไม่เป็นไรลืมตาอ่านได้ไม่เป็นไรอย่าไปติดตึกถ้าติดตึกต้องรีบดับปัสสะ
ครับ ครับ
นะครับดับวิตกวิจารทันทีนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตเมื่อไปถึงขั้นตอนสุดท้ายก็อธิษฐานจิตสิ่งที่ข้าพเจ้ารู้แล้วก็ให้รู้ยิ่งขึ้น ที่ไม่รู้ก็ให้รู้เพื่อถึงการบรรลุวิชาเป็นลำดับลำดับ
ครับ
ครับไล่ไปจนกระทั่งข้อที่เจ็ดผู้เดินมาก็กำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ มาจนกระทั่งจิตก็ตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นก็ ไปอะไรเริ่มขั้นตอน ขั้นตอนการเดินมรรคของพระสกทาคามี จำได้ไหมครับมีอะไรบ้าง
ก็เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็กำหนดพระสูตรใช่ไหมฮะ
ได้ไหมครับ เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักให้ผู้เดินมรรคกำหนดชื่อพระสูตร
สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้า
สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐแล้วก็
ครับ
ผู้เดินมรรคกำหนดท่องพระสูตรอ่าตอนนี้
ต้องถูก
ของท่านท่องหรือยังท่านยังไม่ได้ท่องท่านก็ต้องท่อง
ครับ
แม้ต้องกำหนดท่องพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งผู้มีสัญญา
ครับ
ควบคู่กันไปพร้อมกับการนั่งสมาธิก็ต้องท่อง
ครับเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ลืมตาท่องก็ยังท่องไม่ได้ครับ
ใช่ลืมตาท่องได้ไม่เป็นไรระหว่างวันเราก็ท่องแล้วก็จำทีละนัยยะนัยยะเดี๋ยวพอเขาชำนาญจิตตรงนี้ปุ๊บเขาจะเข้าไปแทงตลอดเอง
ครับ
นะเข้าใจไหมครับ
ครับ
อ่าเพราะนั้นขั้นตอนก็ต้องถูกต้องเมื่อขั้นตอนถูกต้องแล้วเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเราผิดพลาดตรงไหนเราจะต้องไปขึ้นเขาลงเขายังไง อ่าเอาเอาแต่นั่งอย่างเดียวไม่ได้พอนั่งมาที่แล้วจิตเขาตั้งมั่นแล้วเราต้องท่องพระสูตร
ครับ
จะไปพร้อมๆกันเพราะว่าพระสูตรจะกลับมาช่วยเราได้ให้เราบรรลุธรรมได้เร็ว
ครับ ครับ
เทวดาจะเปิดธรรมที่ถูกปิดให้ แต่ถ้าเราไม่ได้ท่องพระสูตรเราก็บรรลุธรรมไม่ได้นะ
ครับ
อ่าเพราะนั้นเราต้องท่องพระสูตรด้วย พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจครับอาจารย์ครับ
อ่ามีอะไรตรงไหนสงสัยจะถามมีไหม
ก็ ไม่มีอะไรถามนะครับอาจารย์ครับ
อ่าวันนั้นก็ต้องไปเพียรต่อเนาะ
ก็
สู้ต่อไป
ครับอาจารย์ครับ
อ่าสู้ต่อไปดีแล้วครับทำถูกต้องแล้วแล้วก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปให้อ่าถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็คือถูกต้องในระดับหนึ่งที่เราเพิ่งจะเริ่มต้น
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเพราะอย่างเงี้ยพอเราทำผิดนิดนึงเห็นไหมชาฤาษีเข้าเลย
ครับ ครับ
ครอบงำเราทันทีเลยเพราะนั้นเราเดินมรรคจะไม่สว่าง
ครับ
จะไม่สว่างทันทีเลยเขาจะมัวหมองอึมครึม
อาจารย์ครับ เป็นเพราะว่ากำลังด้วยใช่ไหมครับที่ทำเกิด
อ่า อ๋อกำกำลังไม่กำลังส่วนหนึ่งกำลังส่วนหนึ่ง
เพราะว่าผมรู้สึกว่าในสามวันที่ผมนั่งมาเนี่ยก็ สามวันเลยครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะนั้น
ครับ
พอเรารู้สึกปุ๊บเราดับผัสสะเลยพอเวลาเขาจิตเขาส่งจิตออกปุ๊บเราดับผัสสะเลยเพราะพระองค์รับสั่งให้ดับกามสัญญา
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราต้องดับเลยเหตุเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่น
ครับ
ตอนนี้มันเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกาย เห็นไหมพอเราคิดปุ๊บ ดับเลยเพราะมันเป็นความคิดส่งออกพระองค์ก็ตั้งตัดไว้ในใจสองวิตกวิจาร นี่กำลังมีวิตกวิจารปุ๊บเราดับเลยเพราะฉะนั้นชั้นที่หนึ่งเราก็
ครับ ครับ
ดับผัสสะชั้นที่สองดับผัสสะตอนนี้เรากำลังเดินมรรคที่จะเข้าชั้นที่สามใช่ไหมก็
ครับ
ก็อะไรก็จะเกิดปิติ เพราะนั้นพระองค์จึงให้ดับปิติ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นฌานที่สามมีอานุภาพมากมีกำลังสูงจะครอบคลุมเราตั้งแต่ยังไม่เริ่มนั่งสมาธิเลย เพราะนั้นเขาจะควบคุมเราทั้งระบบเลยจะทำให้เรามึนงงเท่งเต้งมึนอยู่งั้นแหละมรรคมันไม่สว่างไสวมันทำอะไรมันก็ไม่สดชื่น
ครับ
จะไม่เหมือนไม่เหมือนของพระองค์
ก็เป็นฌานของฤาษีเลยนะฌานที่สาม
เป็นฌานฤาษีนี่คืออำนาจแห่งฌานฤาษี
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายระบบของเขาก่อนไม่ให้เขาควบคุมเราได้ โดยวิธีที่แนะนำไป
ครับ
นะครับ
ครับ
นะแล้วก็จะได้พบสภาวะที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาจะแทรกเราได้หลายนัยยะ นะในนั้นจะกล่าวไว้แค่สามนัยยะเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเราออกมาจากสมาธิเขาก็สามารถแทรกเราได้ตลอดเวลานะ ถ้าเราไม่ดับผัสสะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็อย่าเป็นเป้านิ่งในเมื่อ
ครับ
เขาจัดการเราได้เราก็มีอาวุธของพระองค์ไปจัดการเขา ซึ่งเขาไม่สามารถต่อกรกับพวกท่านได้เลย เพราะอะไรเพราะท่านมีอาวุธ
เมื่อ
เขาไม่มี
อาจารย์ครับในระหว่างวันเดินสายเกิดสายดับได้ไหมครับ
อ่าถ้าเรายังมีกิจการงานเนี่ยนะเราจะหลุด สายเกิดสายดับเราจะหลุด
ผมใช้เวลา ที่ว่างเหมือนเวลาขึ้นมาทานข้าวหรือเวลาเข้าห้องน้ำ แต่ถ้าอยู่หน้าร้านก็ไม่ได้เดินไม่ได้เดินสายก็ต้องเดินสาย
อ่าตรงตรงนั้นเราไม่ต้องเดินได้เราใช้เวลาว่างตรงนั้นมาท่องพระสูตรก็ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเดินสายเกิดสายดับน่ะจะช่วยเราในขณะที่เรากำลังเดินมรรคแล้วไปเจอฌานฤาษีเพราะว่า
อ๋อครับ
สายเกิดสายดับเป็นอาวุธที่ไปจัดการฌานฤาษีที่หลบที่ซ่อนอยู่ตามเหลือบตามมุมต่างๆของสายปฏิจจสมุปบาท
ตอนที่เขาตกก็คือตอนที่นิ่งเลยใช่ไหมครับ
ก็มันมีสามนัยยะไงนัยยะที่หนึ่งคือเขาเกิดก่อนแล้วเราดับผัสสะเพื่อไม่ให้เขาเกิด
ครับ ครับผมครับ
ก่อนที่เราจะกราบพระองค์
ครับ
นัยยะที่สองก็คืออะไร เราท่องแล้วเขาจะช้าลง เราเดินมรรคเนี่ยดับผัสสะเนี่ยเขาจะเริ่มช้าลงช้าลงนัยยะที่สามจะทำให้เรา
ครับ
ขนพองขนลุกตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองเย็นตู้ซ่าเห็นไหมเนี่ยแหละ
มึนงง ครับ
อำนาจของฌานฤาษีเพราะนั้นเราเริ่มเดินปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับเมื่อเราท่องปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับจำไว้เลย เขาจะต้องแตกคือเขาจะต้องมีการเคลื่อนของวิญญาณ
ครับ ครับ
ถ้านิ่งอยู่อย่างนั้นเลยนั่นแสดงว่าฌานฤาษีครอบงำเราก่อนที่เราจะนั่งแล้ว
ผมว่ามีอาการขนลุกตอนที่ผมเดินสายเกิดสายดับอะครับสายปฏิจจสมุปบาทนะฮะ
นั่นนั่น
อาการนี้จะเกิดตอนที่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละก็ฌานฤาษีเกิดขึ้นมาแต่เขาเกิดก่อนแล้วแล้วท่านมีกำลังในการดับประสาทดับดับเขาก็ถอยออกไปนิดนึง แต่พอกำลังท่านอ่อนปุ๊บเขาก็เข้ามาใหม่
ครับ ครับ
อ่าเพราะในขณะที่เรากำลังเดินมรรคเนี่ย ถ้าเราเดินมรรคด้วยความแข็งแกร่งไม่หยุดเลยลุยสู้เขามีกำลังมากเขาก็จะถอยไป แต่เมื่อเราอ่อนกำลังเมื่อไหร่เขาจะหยั่งลงสู่น้ำลูกวิญญาณจะหยั่งลงสู่น้ำเขาก็จะกลับเข้ามา
เหมือนจะเยอะเลย
ใช่ นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผู้เดินมรรคจะเหนื่อยเมื่อมีการจักเยอะกัน
ครับ
นะครับ นั้นเราก็ต้องสู้เขาแบบนี้แหละ ถ้าเราไม่สู้ เราก็ตกเป็นเบี้ยล่างเขาตลอดเวลาแล้วพอเขาเข้ามาควบคุมเราได้ปุ๊บเขาจะควบคุมระบบการทำงานทั้งวันของเราเลยให้เรามึนงงให้เราขี้เกียจให้เราเบื่อหน่าย
ครับ
ไม่อยากปฏิบัติมีงานให้เราคิดยุ่นวุ่นวายทั้งวี่ทั้งวันแหละ
ครับ ครับ
นะครับให้เราในหลงเพลินไปกับการทำงาน ที่
ไม่ให้ดับอากาศ
ไม่ให้เราดับประสาท
ครับ
ถูกต้อง นะครับเพราะนั้นนี่แหละนี่แหละพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะจัดการเขาได้เอง
ครับอาจารย์ครับ
แต่แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจเขาเนี่ยเราก็หาทางไม่เจอ เขาจะครอบงำเราอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ครับสู้ ครับ
นะครับก็สู้ต่อไปสู้ต่อไปไม่เป็นไร นั่งสมาธิสู้ต่อไป
ครับ
นะครับ
อาจารย์
อ่ามีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมพอเข้าใจไหมแบบนี้แล้วขณะที่ฟังขณะที่ฟังขณะที่พูด
เข้าใจ
ท่านต้องดับภาษาด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะจำไม่ได้
ครับ ครับ
ถึงเวลาผู้เดินมรรคเขาจะจำเขาได้เองธรรมเขาจะไหลเข้ามาในสมาธิมาจัดการกับฌานฤาษีเอง นะครับเมื่อฟังแล้วดับเมื่อฟังแล้วดับไม่เข้าใจถามถามเสร็จดับ
ครับ ครับ
ทุกขั้นตอนต้องเป็นอย่างนี้กำหนดสมาธิทุกครั้งในการฟังกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด
ครับ
เมื่อเข้าใจแล้วดับ ไม่เข้าใจก็ดับ เอาถามอีกรอบนึงเข้าใจปุ๊บดับไม่เข้าใจปุ๊บดับอีกเอาถามอีกรอบนึง
ครับ
ถามจึงเข้าใจพอเข้าใจปุ๊บดับอีก นะครับ
ครับ
นะต้องเป็นอย่างนั้น นะอย่าอย่าถามเฉยๆแล้วก็ฟังแล้วก็ตั้งใจจะจดเสร็จ ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระองค์รับสั่งให้ดับกามสัญญา
ครับ ครับ
เห็นไหมนี่คือกามสัญญานะส่วนจุดที่หนึ่งส่วนจุดที่สองเพราะกรณีคุยกันที่อะไรโสตสัมผัส
เออเป็นสัญญา ครับ
มีเสียงออกมาเกี่ยวน้ำวนอยู่ตรงกลางคือนิวรณ์ห้าทำงานร่วมกันหมด เพราะฉะนั้นเขาจะดึงให้เป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์ตลอดเวลานิวรณ์ห้าก็ดึงลงไปเข้าไปเก็บในสัญญา
ครับ
เห็นไหมเก็บในมโนเพราะเราไม่ดับผัสสะ
ครับ
เห็นไหมเขาเก็บไว้แล้ว
ครับ
พอเวลาเรามานั่งสมาธิพวกนี้จะลอยขึ้นมาออกมาทันที เนื่องจากการทำงานของวิญญาณ นะครับเข้าไปตั้งอาศัย ที่สัญญา นะครับไปตั้งอาศัยสัญญาไปหาเพื่อนสองแล้วปรุงแต่งออกมา เพราะฉะนั้นเราจะเจอสภาวะนี้กันทั้งนั้น นะแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมาเรียนรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
นะ อ่ามีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีถามเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ครับ
อ่าก็สู้ต่อไป
ก็พูดไป
อ่าสู้ต่อไปเดินมาต่อไปนะ
ครับ ครับครับขอบคุณอาจารย์ครับ
อ่า อนุโมทนาสาธุครับท่านพีรพงศ์อ่าสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับสาธุครับสวัสดีครับ
สาธุครับ ครับสวัสดีครับ